ละอองฝนฉลางคราบเลือดจากการต่อสู้ที่เพิ่งสิ้นสุดลงฉโลมร่างบุรุษผู้หนึ่งที่ถูกตรึงอยู่กับโซ่เหล็ก ร่างนั้นนิ่งสนิทราวกับต้องโทษจองจำตลอดกาลนี่คือเรื่องราวของยอดมวยไทยในตำนานก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นอาจารย์ของวีรบุรุษผู้กอบกู้รามเทพนครปฐมบท9ศาสตราตอนตำนานเฒ่าใบ้นายขนมต้มในศึกรุกรานอาณาจักรรามเทพท้าวเทหายักษาได้ยึดเมืองฝ่ายเหนือไว้ทั้งหมดรอกระทั่งเวลาสุกงอมจึงเคลื่อนทัพลงมาประชิดเมืองหลวงผ่านเส้นทางหลายสายหนึ่งในนั้นคือด่านป่าไซซึ่งเป็นเส้นทางหลักที่ทัพยักษาถูกปล้นสะดมอยู่บ่อยครั้งโดยชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่มีฝีมือร้ายกาจข่มขวัญพวกยักษ์ด้วยการฆ่าพวกมันอย่างโหดเหี้ยมจนเป็นที่รู้จักกันในนามนักรบบ้านสิงห์ดำทุกทัพที่ส่งมาล้วนแตกพ่ายยับเยินจนความเก่งฉกาจของพวกเขาเป็นที่ร่ำลือในหมู่ทหารยักษ์ในฐานะโจรเฝ้าด่านที่ไม่ยอมให้ยักษ์ตนใดมีชีวิตรอดผ่านไปได้ อ้าวชนต้องฉลองกันหน่อยรอบนี้เขียวหมูเลยเว้ยมาเราจบเร็วจริงๆนะ <laughs> กว่ามันจะมาใหม่ก็เป็นเดือนแน่ๆงั้นวันนี้เมาไม่ขาดไม่เลิก แหมถ้านานขนาดนั้นก็ดีสิพระครูนั่นสิหมูนี่เหมือนมันจะมามากขึ้นเรื่อยๆให้มันมาสิจะมาสักกี่ทัพก็จะจัดการให้เรียบแล้วยังมีไอเดชอยู่ทั้งคนจะกลัวอะไรวะแล้วพ่อครูคิดยังไงเรื่องที่ขุนศรีชวนเราไปรวมกำลังที่ป่าทางเหนือน่ะข้าว่าไม่เลวเลยนะพ่อครูถุยนี่ไอ้ขุนศรีขี้คองนั่นน่ะเหรอไอ้พวกตาขาวมันจะพาเราไปตายนะสิไม่ว่าข้าเคยจับทัพกับพวกจอมอวดนี่มาแล้วพวกสวัสดีแต่ปากถึงเวลาก็วิ่งหางจุกตูดกันหมดพูดเราคืนเว้ยไอ้พวกเด็กบ้านี่ไม่ต้องมงต้องเมามันแล้วมาพวกเองมาซ้อมมากับข้านี่โอ้ยเราเพิ่งออกรบมานะพ่อครูกูไม่สนมึงนั่นแหละเข้ามาเลยไอ้จอยมึงไปเอาเชือกคาดมา แม้ไม่เคยมีชื่อในกองทัพของรามเทพแม้การต่อสู้ของพวกเขาจะไม่เคยได้รับการจารึกแต่เรื่องราวของนักรบบ้านสิงห์ดำก็ยังคงเป็นตำนานเล่าขานโดยเฉพาะในหมู่ยักษ์พวกเขากลายเป็นเรื่องเล่าเขย่าขวัญถึงพวกโจรผีที่โหดเหี้ยมและหัวใจของกำลังนี้คือนายขนมต้มผู้เจนศึกมากด้วยกำลังกายและมีจิตใจอันห้าวหาญดุจพญาราชสีห์ทั้งยังเชี่ยวชาญในเล่ห์กลการศึกและเป็นปรมาจารย์ผู้แตกฉานในวิชามวยไทยอย่างถ่องแท้ยากจะหาใครเทียบได้เขาหลบหนีออกจากเมืองมาซุ่มกำลังอยู่ในป่าทุกวิชาความสามารถที่มีเขาตั้งใจถ่ายทอดให้แก่ลูกศิษย์ทุกคนแต่ละคนก็ได้วิชากันไปคนละแขนงความรักของพ่อครูก็ไม่ต่างจากพ่อแท้ๆเลย แต่ขึ้นชื่อว่าสงครามย่อมมีความสูญเสีย และการสู้รบที่ยืดเยื้อย่อมหมายถึงศิษย์รักมากมายที่ต้องพลีชีพจากไป หัวใจของพ่อครูราวกับถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ตำนานนักรบบ้านสิงห์ดำใกล้จะถึงจุดจบ เอายังไงกันดีอ่ะพี่เดช นั่นสิ ปล่อยไว้แบบนี้พวกเรากลายเป็นผีเฝ้าป่าแน่ๆ มันรู้กลพวกเราหมดแล้ว คงอีกไม่นานหรอก ข้าตัดสินใจแล้ว ไม่ว่าพ่อครูจะว่ายังไง พี่เดช ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าจะไม่ยอมให้พวกเองต้องตายเปล่า ข้าจะสู้จนถึงที่สุด พ่อครูมีคนมาพบท่านขอรับ ใครกันวะ หาตัวยากจริงนะพ่อครู ถึงเวลาเลิกดันทุรังหรือยังล่ะ คนอื่นเขาถอยทัพลงใต้กันหมดแล้ว หรือต้องรอจนลูกศิษย์ตายหมดซะก่อน บัดซบไอ้พวกลูกหมา เลี้ยงเสียข้าวสุก มึงไปพาไอ้ขุนศรีขี้ขลาดนี่มาเหยียบบ้านกูเหรอไอ้หน้าไหนกลัวตาย เชิญมึงไปให้หมด ไปเลยไป กูจะสู้ตายอยู่ที่นี่เว้ย แย่แล้ว เดินหน้าไป ทำลายไอ้พวกบ้านสิงห์ดำให้หมด ด้วยความดันทุรังของพ่อครูทำให้เขาไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังจะสูญเสียทุกสิ่ง ครั้งนี้เหล่าเผ่าพงงงยักษ์ยกทัพมามากมายเหลือขนา เกินกว่าที่นักรบกลุ่มเล็กจะต้านทานไหว เอาไงกันดี ทัพใหญ่อย่างนี้เราสู้ไม่ไหวแน่ ที่แล้วมาเป็นแค่กองลาดตระเวนอย่างนั้นเหรอเนี่ย ยังไงพ่อครูก็ไม่ยอมไปไหนหรอก นึกไม่ถึงว่ามันจะมากันมากมายขนาดนี้กำลังเราก็เหลือน้อยเต็มทีแล้ว พวกเราแค่หยิบมือจะไปทำอะไรได้ แย่แล้วแย่แล้ว พวกมันมากันแล้ว พี่เดชเราต้องรีบไปกันแล้วล่ะ งั้นก็มีอยู่ทางเดียว แต่พ่อครูคงต้องเสียใจกับวิธีนี้แน่ ยังไม่ไปอีกเหรอพวกข้าอยากจะขอขมา ดี ทีนี้ก็ใส่หัวไปได้แล้ว ฉันลาจ้ะพ่อครู
ฉันลานะจ๊ะ
ฉันลาจ้ะพ่อครู
ฉันลาจ้ะพ่อครู
ไอ้พวกเวรทั้งหลาย ไอ้เดช เอ็งเป็นคนที่รู้เรื่องแม่ไม้แตกฉานที่สุด ไอ้แดง เอ็งใช้เข่าใช้แข้งได้ดีกว่าใครเพื่อน ไอ้เที่ยง ต่อไปเอ็งต้องเป็นครูศอก ไอ้จอย ลูกหล่อลูกไม้เอ็งก็ไม่เบา ไอ้โชดแค่มัดรุ่นๆเองก็ความช้างได้สบาย ต่อไปไม่มีข้าคอยสอน พวกเองจะต้องถ่ายทอดมวยไทย ในแบบของพวกเองเอง วันไหนพวกเองเกิดคิดถึงข้าขึ้นมา ก็มาไหว้ข้าที่ป่านี้ก็แล้วกัน ศพของข้าคงฝังอยู่ไม่ไกลจากนี่หรอก พวกเองจะต้องสืบทอดวิชามวยไทยต่อไป ไม่ให้สูญหายไปจากชาวรามเทพ เห็นที่จะไม่ได้หรอกพ่อครู ถ้าพ่อครูอยากสอนก็สอนเองเถอะ ข้าคงไม่มีปัญญาสอนหรอกครับ ทำไมพวกเอ็ง พวกข้าต้องขอลาแล้วนะพ่อครู เอาพ่อครูไปขังซะ ยาชานี้มีฤทธิ์เป็นอัมพาตชั่วขณะนายขนมต้มปรมาจารย์แห่งมวยไทยหลงกลเพราะความไว้ใจลูกศิษย์ร่างของเขาถูกซ่อนไว้ในบ่อน้ำอย่างมิดชิดฉับพลันทันใดเขาก็ตระหนักได้ถึงเจตนาของไอเดชและพวกพ้อง เพราะรู้ดีว่าอาจารย์จะไม่มีวันถอยหนีศิษย์ทุกคนจึงต้องยืนหยัดปกป้องถึงแม้ว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตนักรบบ้านสิงห์ดำผู้ไม่หวั่นเกรงต่อความตายยอมสละแม้ชีพของตนเพื่อพิทักษ์สิ่งที่หวงแหนหากพ่อครูยังอยู่มวยไทยก็ยังคงอยู่เช่นกันฆ่าพวกมันให้หมด นายขนมต้มกรีดร้องอย่างเจ็บปวดอยู่นานเท่านานแต่ไม่มีผู้ใดจะได้ยินเสียงและตอบสนองกระทั่งเสียงนั้นแผ่วลงจนไม่มีเสียงใดแว่วออกมาให้ได้ยินอีกสายฝนเริ่มซาร่างหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากบ่อน้ำโซเซไปยังสนามรบที่อยู่ไม่ไกลพวกยักษ์เดินทัพผ่านไปร่วม2 วันโดยไม่สนใจตำนานโจรป่าหรือนักรบใดๆแม้แต่น้อยร่างของศิษย์ถูกสังหารนอนตายอยู่เกลื่อนกลาดความรู้สึกผิดท้าโถมจนแทบเป็นบ้าใบเนิ่นนานที่เขาเฝ้าแต่โทษตัวเองหากยอมล่าถอยตั้งแต่แรกลูกศิษย์ของเขาคงไม่ต้องมีชะตากรรมเช่นนี้พวกเองต้องสืบทอดวิชามวยต่อไป คงไม่ได้หรอกพ่อครูไม่มีใครสอนมวยได้ดีเท่าพ่อครูอีกแล้ว เวลาผ่านไปหลายวันมีคณะอพยพลงใต้นำโดยภิกษุชรารูปหนึ่งเดินทางผ่านมาโยมยังหายใจอยู่นี่นะเดินเหินไหวไหมแล้วชีวิตของนายขนมต้มจึงเริ่มขึ้นอีกครั้งณที่หมู่เกาะนกแอ่น ให้เสียงการพากย์โดย MJ Studio